สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa วันนี้ก็เป็นวันที่ซีซั่นใหม่ได้เริ่มขึ้นนะครับ ก็คือซีซั่น Young Avenger นั่นเอง โดยการ์ดใหม่ประจำซีซั่นนะครับผมก็คือ Hawkeye Kate Bishop นั่นเอง เป็นการ์ดสอง Energy สาม Power ครับ มากับความสามารถก็คือเปิดตัวเนี่ยจะเพิ่มธนูสองใบขึ้นมือเรา โดยธนูทั้งหมดก็จะเป็นการ์ด cost หนึ่งเนาะที่มีความสามารถแตกต่างกันไป อันแรกคือธนูกดครับผมลงไปเป็นหนึ่งลบสองครับสลับฝั่งเหมือนกอบบินเลยเป็นกอบบินมินินะก็ผมมองว่าเก่งนะหนึ่งในลบสองแถมยังปิดฝั่งตรงข้ามได้ที่หนึ่งด้วย อันต่อมาครับเป็นธนูตะขอครับผมหนึ่งสามนะหลังจากที่คุณเล่นการ์ดใบถัดไปย้ายการ์ดใบนั้นมาอย่างพื้นที่นี้นะครับก็เหมือนทางด้านของ Ghost Spider นั่นเองแต่ว่า power มากกว่า Ghost Spider อีกนะครับ ต่อมาคือธนูธรรมดาครับเปิดตัวนะหากคุณลงการ์ดที่พื้นที่นี้ใน turn หน้านะฮะจะบวกสาม power ก็คือเหมือน Hawkeye เลยแต่ว่าเบากว่า Hawkeye หน่อยหนึ่งนะฮะ ใบต่อมาใบสุดท้ายเป็นธนูอนุภาคพิมพ์ครับผมก็คือหนึ่ง energy หนึ่ง power ครับต่อเนื่องฝั่งคุณมีการ์ดเต็มพื้นที่นี้ก็จะบวกสาม power ก็เหมือน Ant-Man เลย ก็น่าเล่นนะทั้งธนูทุกลูกก็คือมีประโยชน์หมด power ก็ไม่น่าเกลียดด้วยน่าเล่น ก็กดมาเลยครับ เรียบร้อยเราได้ Hawkeye Kate Bishop มาแล้ว แล้วก็การ์ดใบใหม่ประจำกล่องสปอตไลท์ครับสัปดาห์นี้ก็คือ Marvel Boy นั่นเอง โดย Marvel Boy เนี่ยเป็นการ์ด pool ห้าที่มีสาม Energy และสอง Power ครับ มากับความสามารถก็คือหลังแต่ละ turn เนี่ยจะมอบหนึ่ง Power ให้กับการ์ดที่ใช้หนึ่ง Energy ของเราสามใบ ขอแค่บนบอร์ดเรามี drop หนึ่งรอรับ Power อยู่สามใบเนี่ย Marvel Boy ก็จะ buff ได้ turn ละสาม Power เลยนะครับ เราลงไป turn สามได้สามลงไป turn สี่ก็ได้สามเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราลง turn สาม turn สี่ได้อีกสาม turn ห้าได้อีกสาม power ล้นๆเลยสาม สี่ ห้า หกอ่ะสี่ turn ได้สิบสองแล้วไงเห็นแค่นี้คือเก่งจัดๆอาจจะเป็นแค่ฝันไหมเดี๋ยวเรารอดูกันใน gameplay ซึ่งกล่องสัปดาห์นี้มีบ๊อบครับผมก็เล่นกับไอเชมตึงมากๆเพิ่งโดน nerf มาแต่ก็ยังเก่งอยู่ดีใครยังไม่มีก็เปิดไว้ได้ อีกใบหนึ่งก็คือ Red Hulk ครับผมอยู่ใน meta มานานเหมือนกันเป็น drop หกที่โดน nerf มาแต่ก็ยังเห็นกันอยู่นะฮะ ก็เป็นใบปิดเกมที่ใหญ่ซึ่งผมไม่มี สัปดาห์นี้ผมจะเปิดหาทั้ง Red Hulk แล้วก็ Marvel Boy เลยนะครับ ไปครับกล่องแรกขอ Marvel Boy Red Hulk จบจบสองกล่องสัปดาห์นี้พอครับ เรียบร้อยโอ้โห ถ้าผมมี Red Hulk แล้วนี่คือสัปดาห์นี้คือดีจัดไม่เป็นไร ผมขอ Red Hulk อีกใบหนึ่ง นะครับ ไม่น่ายากวะ สวยครับซิลมีแล้ว อย่าบอกว่าผมต้องเหมาพอ Red Hulk นะ ไม่เอานะ ขอ Red Hulk เลยได้ไหมครับ เรียบร้อยครับ จากจะได้แค่กล่องเดียว ดันต้องเหมากล่องสัปดาห์นี้พอเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมรอมาสักพักแล้วพอเรดฮักกันเนาะ โอเค สำหรับ gameplay ครับในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรก็ไปดู decklist กันก่อนดีกว่าเออไปดู decklist กันได้ครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ deck ที่ผมใช้เล่นในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ deck เคทบอยซูนั่นเอง ก็คือ deck Zoo นั่นแหละที่เติมฮอกอาย Kate Bishop กับ Marvel Boy ไปด้วยนั่นแหละ มาขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบเลยนะแอดแมนครับผมเป็น drop หนึ่งที่ได้ถึงห้า power ถ้าเราเล่นเต็มนะหน้าที่ของเขาก็คือ power หลักในการเป็น drop หนึ่งที่ใหญ่นั่นเอง ต่อมานิโกะไม่รู้ครับ เปิดตัวสุ่มให้คาถาก็เอามาเล่นพลิกแพลงได้ตามสถานการณ์นะ สามารถจู่ได้ย้ายขวาได้เปลี่ยน role ได้เพิ่ม copy ได้ครับ ต่อมาครับ Squirrel Girl เอามาเติมบอร์ดให้บอร์ดเราเต็มแล้วก็ลด cost ให้ Mockingbird ได้นะครับ ต่อมาเรเลอร์ครับ จะตัวใหญ่ถ้าเราเล่นจนเต็ม role ซึ่งเราเป็น deck Zoo เราเล่นเต็ม role ได้ไม่ยากอยู่แล้วนะ ต่อมาครับฮอกอาย Kate Bishop เอามาเติม drop หนึ่งขึ้นมือทำให้เรามี drop หนึ่งเล่นเพิ่มนะ ทั้งลูกธนูกดตะขอธรรมดาอนุภาคพิมพ์เนี่ยเก่งหมดนะ เป็น drop หนึ่งที่เก่งมากๆนะ ต่อมา Marvel Boy ครับผมเป็น drop สามที่เอามา buff drop หนึ่งนะ ซึ่ง drop หนึ่งของเราก็มีค่อนข้างเยอะถ้าเราเล่นกระลอกเล่น Kate Bishop อะไรพวกนี้นั่นเอง ต่อมาไคล่าครับ เอามากันคิวมองเกอร์นะ deck เราแพ้คิวมองเกอร์ขั้นสุดอยู่แล้วเพราะว่าเราเล่น drop หนึ่งเป็นหลัก การใส่ไคล่ามาก็ค่อนข้างสบายใจได้นะ ต่อมาชันน่าครับเอามาเสก drop หนึ่งเติม role เหมือนกันนะทำให้ role เราเต็มไวขึ้นนะครับ ต่อมาซาคาเอามา buff drop หนึ่งโดยเฉพาะ ส่วนบูมาเวลก็ buff ทุกใบที่ไม่ต้องเป็น drop หนึ่งก็ได้ครับเหมือนคาซาเลย ต่อมากิลกาเมสก็เอามาเป็นตัวใหญ่ปิดเกมได้ดีนะ เพราะว่าเราใส่ทั้ง Marvel Boy ทั้งคาซาทั้งบูมาเวลที่ทำหน้าที่ buff การ์ดบนบอร์ดเราได้อยู่แล้วกิลกาเมสก็จะตัวใหญ่เนี่ยไม่ยากครับ ต่อมาเป็นมอร์กิ้งเบิร์ดครับผม เอามาเป็นตัวใหญ่เซอร์ไพรส์ฝ่ายได้ดีในกรณีที่เราเล่นทั้งกันลอก ทั้ง Kate Bishop ทั้งชันน่าอะไรแบบนี้ ก็จะมีการ์ดที่เราไม่ได้ใส่มาเองใช่ไหมทำให้มอร์กิ้งเบิร์ดเนี่ยไล่ต่ำสุดเลยนั่นเอง เอาละก่อนที่ทุกคนจะไปรับชม gameplay กัน รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยครับ เมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปรับชม gameplay กันได้เลย ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ของผมและต้องการสนับสนุน คุณสามารถส่ง Super Thanks หรือว่ากดสมัคร member มาเป็นชาวกวินกันได้ เมื่อคุณเข้ามาเป็นชาวกวินกันแล้ว คุณก็จะมีไข่ และเมื่อเวลาผ่านไป ไข่ของคุณก็จะฟักออกมาเป็นเพนกวินตัวน้อยสุดน่ารัก ขอบคุณ member และผู้ชมทุกท่านครับผม แล้วมาลุยกันต่อครับผมในเกมนี้เลยครับ เปิดมา location แรกเป็นเนโคชาครับ เรียกได้ว่าเป็น location ที่ deck Zoo ไม่ชอบ อันหนึ่งเลยเพราะว่าลบไปแปดนะ deck Zoo เล่นเต็ม location อยู่แล้วไง โนเนโคชาคือหนักๆเลยครับแปด power แน่นอน วากันดาโอเค ถึงว่าเราน่าจะได้เล่นทั้งเดสเลอร์ทั้งชันน่านะ ไคล่าได้ลงไหมไม่แน่ใจ turn สามเราชั้นหน้า turn สี่เราคาซาได้เลย Negasonic Teenage Warhead ครับ อย่างนี้ผมเลือกที่จะเล่น Marvel Boy ดีกว่า buff แบบแน่นๆเลยครับสามใบการลอกทั้งสามใบนี้ แล้ว turn หน้าค่อยว่ากัน เขาเป็น deck คอนทอนะ ไม่ใช่คอนทอดิเขาเป็นอาริเชม deck คอนทออะไรอ่ะ นี่ครับ Marvel Boy buff แบบจุกๆ คาซาตาม curve อยู่แล้วนะครับ เล่นไปได้เลย turn หน้าผมอาจจะชันหน้า ทางซ้าย ถึงจะเสียดายหก power ก็เถอะแต่ว่า เราต้อง trigger ความสามารถของ Negasonic ออกก่อนนะครับ ไม่งั้นเล่นไม่ได้นะ เซล่า turn สี่ครับอีกฝ่ายเป็นไอเชม โอเค ผมเปลี่ยนแผนปะ เป็นไคล่ากับ Kate Bishop ได้นะครับ แล้วเราแค่แอดแมนทางซ้ายแค่นี้ก็ ไม่โดนทำลายจาก Negasonic แล้ว แล้วเราก็ได้โชว์ Kate Bishop ด้วย เผื่อได้เล่นนะครับ ทางขวาเป็น Hellfire Club เราลงเนิบ drop หนึ่งไม่ได้ แต่เราเล่นชั้นหน้าเพื่อเติมได้ เหมือนอีกฝ่ายจะมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย ลงอาริเชมบน มือทั้งที่มีเซล่า โอเค turn สุดท้ายครับ บูมาเวลเหรอ บูมาเวลก็น่าเล่นอะ แต่ถ้าเราเล่น location จนเต็มได้ก็น่าเล่นเหมือนกัน ผมคิด play ก่อน ถ้าเราเล่นจนเต็มบอร์ดก็คือสามใบ ทางซ้ายได้เล่นหมดใช่ไหม ก็จะเป็น play นี้ปะ อย่างนี้เหรอ ทางซ้ายเราจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ ห้า อันนี้สี่ คาซาโบอีก หรือเราจะเล่นบลู Marvel แต่ถ้าเราเล่นบลู Marvel เราก็ไม่ได้โชว์ลูกธนูอะเด้ ผมชอบ play นี้มากกว่านะ ถ้าอยากจะโชว์ลูกธนูแล้วก็ เสียดายที่เราเล่น Acid Arrow ไม่ได้ Acid Arrow ก็ดี แต่ว่า แดนเลอร์เราต้องการถม location ให้เต็มเนี่ย ซึ่ง turn นี้ turn สุดท้ายนะครับ ควรจะเป็นแบบนี้ drop หนึ่งเป็นอะไรก็ไม่แย่ เพราะว่าเราเล่นจนเต็มอยู่แล้วนะครับ ไปดูกัน เขาเล่นมาสามใบฝ่ายไปไอเชมที่มีเซล่านะ เป็นแม็กซิมัสครับ แล้วตรงกลางล่ะ เป็นแมกนิโต และชาโดว์คิงครับผม เรียบร้อยแบบนี้หมายความว่าเป็นชัยชนะของเราครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อในเกมนี้ครับ เปิดมา location แรกเป็น Limbo ครับ เกมนี้มีเจ็ด turn เราไม่ค่อยชอบ Limbo เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเราเล่นถมบอร์ดเนี่ย เราจะเก่งสุดถ้า turn หกเรา combo ครบจบในที่เดียวแล้วอะไรอย่างนั้นเนาะ แต่ไม่เป็นไร
คู่ต่อสู้สนับ
เขา snap มันเลยเหรอ เขาไปได้อะไรผมไม่รู้อะดิ ผม Dazzler ก่อนนะ ทำไมเขาถึง snap ที่ Stark Tower เดี๋ยวเรารู้กัน อ่า เป็นทีน่าครับ อือฮึ Central Park มาแบบนี้ แน่นอนว่าเราต้องเล่น Marvel Boy หรือเปล่า ผม Marvel Boy ขวาเนาะ ทางซ้ายเก็บไว้เล่นใบใหญ่ๆ อย่าง Mockingbird แล้วก็กิลกาเมชเพื่อชนทีน่าแล้วกัน แล้ว Marvel Boy buff กันลอกแบบเบิ่มๆเลย อ่าเขามีคาซันดาโนวาเขาเลย snap หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าทำไมถึง snap turn สี่เราคาซาอยู่แล้วนะครับ turn ห้าเราบูมาเวลอยู่แล้วเหมือนกัน มือมือแบบนี้ค่อนข้างสบายใจได้ เราจะแพ้ถ้าอีกฝ่ายมีการ์ดอย่าง เช่นเอชันเทสเขาน็อก turn เปลี่ยน Limbo ออกได้เลยเนี่ย ทำไปเล่นไป และแฮมทุบไปที่ชั้นหน้าซะด้วย น่าเสียดาย เพราะว่าถ้าเกมจบหก turn น่ะ ชั้นหน้าจะเป็นตัวสำคัญเลย ในการเต็มเติมเต็ม location นะครับ War Machine ครับ และไฮดราบ๊อบ โอเค
ทุกอย่างพร้อมแล้ว
เขาเล่น Infinite เพปิดได้เนี่ยทำเล่นไป นิโกะคูณสองกิลกาเมสก็มาเหรอ นิโกะเราเบาหย่องเลยดิ เราเหลือหนึ่งแล้วก็คูณสองก็เป็นแค่สองเท่านั้นน่ะ เขาจบหก turn เลยปะผมว่าใช่นะ ถ้าเรายังเล่นชั้นหน้าได้ ผมจะเล่นชั้นหน้ากับ Mockingbird อย่างนี้เว้ย โลเราจะเต็มแบบแน่นๆเลยแดนเลอร์เราตัวใหญ่ แล้วก็มี Mockingbird มาชนกับทีน่าได้ แต่ว่า ใช่ครับ เราไม่ไหวหรือเปล่า ถ้าเขาย้ายน็อก turn ซ้ายใช่ไหม แล้วก็ Infinite แทน ผมก็ไม่เล่นขวาหรือเปล่า แล้วก็มาเล่นอย่างนี้แทน เป็นนิโกะกับกิลกาเมส กิลกาเมสเราจะเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด บวกแปดเป็นสิบห้า power ทางซ้ายเรายี่สิบเอ็ด ทีหน้าเขาบวกสาม บวกห้า บวกแปด เราไหวนะ ถ้าเขาเป็น Infinite ขวา ผมอ่านเขาอินฟินอตขวาแล้วกัน อ่ะ ไปดูกันครับ เอ้า คิดตั้งนานยอมแพ้ โอ้โห จี จี ครับ แล้วมาลุยกันต่อในเกมนี้ครับ เปิด turn ที่หนึ่งครับ เป็น location อย่างแกมมาแลบ โอ้ my god เราก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่เล่นแกมมาแลบนะครับ ถ้าบนมือเรามีไคล่านี่คือสบายเลย บอกเลย อีกฝ่ายเปิดมาเป็นชาเวส เป็น deck ซิลเวอร์เซอร์เฟอร์ได้นะ turn ที่สองครับฟ็อกเวลยิมโอเค location ยอดนิยมที่ผู้เล่นทุกคนรัก ลงมาเป็นสวอมครับ โอ้ ไคล่ามาแล้วครับ ผม snap เลยนะ แล้วก็ลงไคล่าไปครับ ฮักสองใบนี้จะอยู่ยงคงกระพัน แบบไม่หายไปไหนอย่างแน่นอนนะ ตอนนี้เราไม่ใช่ deck Zoo แล้ว นอกจากเราจะได้ชาน่ากับฮอกอาย Kate Bishop มานะ เอาคาซาไปก่อนแล้วกัน ต้องได้ชาน่ากับ Kate Bishop อะ จะได้เพิ่ม drop หนึ่งมาได้นะ ได้ไหมดีกว่า เราเล่นคาซาเพราะว่าตาม curve นะครับ นาเกลือครับ นาเกีย ลงไปที่แองเจล่า ตรงกลางเราอาจจะสู้ไม่ไหวก็ได้นะเนี่ย โอ้ฮอกอายมา เรา Mockingbird ได้เลย งั้นเราสู้กลาง กับไหนดี เราสู้ขวาไหมสู้ขวากับซ้ายเติมแบบนี้แล้วกันเนาะ เราไปรอดพ้นชางชีชัวร์ๆจากการใส่ไคล่ามา turn หน้า play ปิดเราอาจจะเป็น Marvel Boy กับ drop หนึ่งจากฮอกอายก็ได้นะครับ บิชอปครับที่ฝ่ายเล่นมาฮะ อย่างนี้ตรงกลางค่อนข้างยากนะเนี่ย กัปเปิลแอโร่กับพิมพ์ครับ อุ้ย หรือเราเปลี่ยน play เป็น play นี้ได้ นี่ เติม drop หนึ่งทางซ้าย เติม drop หนึ่งทางขวา แล้วก็ Marvel Boy เพื่อ buff ไม่ได้โชว์เลย อยากโชว์ Kate Bishop อะ กับ Marvel Boy อะ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน อ่า อย่างนี้แล้วกัน ได้โชว์ ทางซ้ายเราเติมเพิ่มไปอีกสี่เลยนะ ห้าสิ เพราะว่าคาซาก็ buff ด้วย แล้ว Marvel Boy buff แอโร่ด้วยฮะ ถึงจะไม่คุ้มก็เถอะ ที่จริงไม่ควรเล่น Marvel Boy นะ ควรเล่นชันหน้ามากกว่าเก่งกว่า แต่เราอยากโชว์ไง ไปดูกัน ทางซ้ายเราไหวไหม เป็นอิเล็กต้าครับ ยิงมาที่พิมพ์แอโร่แต่เรามีไคล่าอยู่เกือบไปแล้วครับไม่น่าเชื่อ แล้ว Marvel boy buff หนึ่ง power ครับทำให้เราชนะเกมนี้มาได้ครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อในเกมนี้ครับผม เปิดมา location แรกเป็นนิวยอร์ก ย้ายมาได้ผมไม่ชอบนิวยอร์กเท่าไหร่เลย นิโกะก็ไม่ชอบนะ move ขวาเนี่ยไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ แต่โอเค เราต้องเล่นเนี่ย เพราะว่ามือเราจะเต็มถ้าเราเล่นฮอกอาย Kate Bishop นะครับ เล่นไปก่อนแล้วกัน อ้าว เป็นเหมืองไวเบเนียมพอดี คิดซะว่าเราเติมตรงกลางโดยที่ไม่ยัดไวเบเนียมเข้า deck แล้วกัน ป้าบได้เป็น Acid Arrow กับพิมแอโร่ครับ ดีนะ เก่งทั้งคู่ครับสองใบนี้ โอเค งั้น turn นี้ผมเล่น Dazzler ได้ กับ Acid Arrow ได้เลยนะ เล่น Acid Arrow ทางซ้ายแล้วกัน เขาจะได้โดนปิดนิวยอร์กไปหนึ่งที่ เขาเปิดมาเป็น Black Knight น่าจะเป็น discard ตัวใหญ่สักใบไหมรีซีฟครับดิสเป็นเดทไปเนาะ ก็ได้อีโบนี่เบลดที่ สิบสอง power มา ทางขวาเป็นสเปรดโทนเรียบร้อย ไม่เป็นไร Dazzler เราบวกได้อีกสี่ ถ้าเราถมตรงกลางกับทางซ้ายเราเต็ม หรือเราย้ายออกเราเล่นใบใหญ่อย่างกิลกาเมสก็ได้นะ ถ้างั้นผมให้คาซากลางปะ เพื่อหวังจั่วไวเบเนียม เพราะ turn ห้าเราบูมาเวล turn หกเรากิลกาเมสอยู่แล้ว ด้วยความที่ทางขวาเป็นสเปซโทนทางซ้ายนิวยอร์กก็คิดว่าอาจจะไม่มีผลมากเท่าไหร่นะ Mockingbird เหรอ ไม่ได้ลดคอร์สสักคอร์ส อ่ะ เราบูมาเวลไปครับตามแผนนะ ผมว่าเล่นบูมาเวลกลางนี่แหละ เอาไวเบเนียมมาเล่นนะ โคโค่ไทเดอร์ครับ ดึงเดย์ขึ้นมา มาแล้วฮะไวเบเนียม ผมเล่นยังไงดีเอ่ย พอเป็นนิวยอร์กก็อ่านยากนิดหนึ่งนะ เพย์ปิดเราเป็นไวเบเนียมกิลกาเมสอยู่แล้วเนาะ ถ้าผมเล่นแค่สอง location ได้ไหมอะ อย่างเดสเลอร์ คาซา ฮอกอาย ไม่ปะ มันต้องเป็น คาซา เดสเลอร์ ไวเบเนียม แล้วก็กิลกาเมสขวา อ่า นี่อาจจะเป็น play ที่ดีที่สุด ทางซ้ายจะเท่าไหร่ สี่บวกห้า ไอดีเท่าไหร่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้าบวกเจ็ด เจ็ดบวกสี่บวกห้าบวกหก เจ็ดบวกหก เป็นสิบสาม ใช่ ทางซ้ายได้สิบสาม เขามีสิบ ยากอยู่แล้วเนี่ย ทำไมเล่นไป ผมคำนวณผิด หรือคำนวณถูกวะ เอาไม่รู้ คิดแล้วปวดหัวไปดูกันดีกว่า เขาเล่นขวาหนึ่งใบนะ เป็นคาซันด้าโนวาครับ เราใส่ไวเวเนียมไปเยอะอยู่ไง เขาเล่นคาซันด้าได้นะ แต่เหมือนเราจะคิดเลขผิดนะ ผมว่าแปลกๆ เพราะสิบสามมันน้อยไป นี่ไงนะ เจอกิลกาเมสไวเวเนียมครับ บึ้ม บับ เรียบร้อย เกมนี้ชนะมาได้ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
แล้วมากันอย่างต่อเนื่องครับผมในเกมนี้เปิดมาด้วยวอชิงตันดีซีครับ ผมเล่นกระลอกไปเลยปะ วอชิงตันดีซีกระลอกได้ buff ด้วยนะ ค่อนข้างดี ถ้าอีกฝ่ายไม่ใช่แพทริออตก็ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ ตรงกลางเป็นเนโคชา โอเค ค่อนข้างแย่ นิโกะเล่นไม่ได้เพราะว่าเปลี่ยนเป็นเดมอนไง เราไม่อยากเปลี่ยนไคล่าเราเป็นเดมอนเนาะ เพกาซัสโปรเจกต์ครับ อือหือ แน่นอนว่าเราต้องบู Marvel กับไคล่าอยู่แล้ว แบบไหนดี นี้ละกัน แล้วเขาจะเล่นอะไรเนี่ย สองใบทางขวาครับ เป็น คาซันด้าโนวาเลย turn สามพร้อมกับกัปตัน Marvel มาได้ก๊อปปี้ แต่ turn นี้อยากเล่นคาซามากกว่านะครับ คาซาซ้ายทิ้งไว้แล้วกัน เนบูล่ากลางครับ แล้วก็ก๊อปปี้แคทได้อะไรไปอ่ะ โอ้โห Kate Bishop เราไปแล้ว ได้จั่ว ผมอยากจั่วอยู่นะ คำถามคือเราอยากจะทำลายแอนท์แมนหรือทำลายแดสเลอร์ แดสเลอร์โตได้มากที่สุดเท่าไหร่ หนึ่งบวกอีก หกเป็นเจ็ด ทำลายแอนท์แมนดีกว่านะครับ เราเล่นแดสเลอร์เพื่อจั่วเนาะ เอ้ยเล่นแอนท์แมนเพื่อจั่ว ต้องเป็น play นี้เหรอ แต่ play ปิดเราอะคือกิลกาเมสกับ drop หนึ่งอะ ผมไม่อยากทำลายแอนท์แมนเลยว่ะ ควรเป็นแดสเลอร์ปะ กับแอนท์แมนซ้าย แล้วเราก็ไม่จั่ว เราเล่นนิโกะกิลกาเมส turn หน้าแล้วกัน โอ้โห โดนแซนแมนครับ เรียบร้อยเลยนะ ควรจะเป็นชันหน้าหรือเป็นกิลกาเมสอะ ทางขวาเราตามอยู่หกอะ เราชันหน้าไป ไหวไหมอะ ผมว่ายากนะ แต่ว่ากัปตัน Marvel เขาบินได้ดิ ตรงกลางเนี่ยเนบูล่าโตสองแต่ว่าแดนเลอร์เราโตได้อีก หกเลยนะ ผมว่าชันหน้าควรจะเล่น top deck เราถือว่าดีอยู่ ในการกับในการเจอกับแซนแมนนะครับ ไป ลุยครับ เขาเล่นอะไรเอ่ยเราจะดูมปะ น่าอย่างเงี้ยดูมอยู่เหนือทุกสิ่งไง
เหนือกว่าไกลกว่าเร็วกว่า
และเหนือกว่าไกลกว่าเร็วกว่าก็ไม่ช่วยให้เขาชนะเกมนี้ไปได้ครับผม จี จี ครับ
ชัยชนะ